คนละสาม เปี้ยเปี้ยเลยเปี้ยให้เห็นเลย
<laughs> โอเค เอาไหนลองพูดสิถุงเท้า
ถุงเท้า
ใช่ถุงเท้าเอาถุงเท้า
ถุงเท้าถุงเท้า
ถุงเท้าภาษาเขมรว่า
สรอมเจิง สรอมเจิง
ถุงเท้าอ่า ภาษาไทยว่า
ถุงเท้า
ภาษาเขมรว่า
สรอมเจิง
สดอมเจิง ภาษาไทยว่า ภาษาไทยว่า
ถุงเท้า
ถุงเท้าภาษาเขมรว่า อ่าไหนไหนชูสิ อันนี้โอเค เอ้า
ภาษาไทยเรียกว่าอะไร
มวย ปรี อันต่อไปล่ะ
ไป
ไป
บวน
ปวน อ้าวภาษาไทย อันนี้
หนึ่ง
หนึ่ง ภาษาไทยเรียกว่า
ถุงเท้า
ถุงเท้า ภาษาเขมรเรียกว่า อ่าภาษาไทยเรียกว่า ภาษาเขมรเรียกว่า โอเค โอเค bye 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 bye
วันนี้ อาจารย์ จะเอาสมุดกับดินสอมาแจกนะพวกเราแจกไปเนี่ย ฟังฟังรู้เรื่องกันไหม อ่าพาลิหัวหน้าห้อง หัวหน้าห้องมาแปลหน่อยแปลอาจารย์หน่อย
แปลแปลพาลีแปล
เหมือนกันทั้ง บอกบอกเขาหน่อยว่า ทั้งถุงเท้าแล้วก็เครื่องเขียนพวกนี้ มีผู้ใหญ่สนับสนุนมาเพราะฉะนั้น ให้พวกเรานำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะบอกเพื่อนนะ
ទាំងស្រោមជើងហើយនៅក្នុងព្រះសិក្សាមានអី ចង់និយាយថាមានអ្នកចិត្តល្អគាត់ឧបត្ថម្ភឲ្យយើងអញ្ចឹងណាហើយឲ្យយើងយកទៅប្រើឲ្យមានប្រយោជន៍។
อย่าเอาไปเล่นบอกเพื่อนนะเอาไปใช้ประโยชน์ มา เดี๋ยวมาช่วยกันแจกมาแจกคนละ
เรียนเนี่ย
อ่า โอ้ได้สมุดนะจ๊ะ สมุดจ้า อ่า ว้าวนี่สมุดนะจ๊ะสมุดสมุดดินสอ เยี่ยมมาก อ่า